พี่น้องฝนตกเบิดมื้อมื้อนี้ ลมก็แรง นี่ล่ะ นี่คือเห็ดในช่องฟรีซพี่น้องที่แม่ไอด้าเก็บมาแล้วฟรีซไว้มื้อนี้สิเอามาแกงสู่กินพี่น้อง แกงแซ่บๆสู่กินเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เดี๋ยวออกมาแล้วสิ ให้ละลายก่อนพี่น้องให้น้ำแข็งละลายจักหน่อยละ แม่ดาสิมาแกงเอามาเบิ่งตอนมันละลายแล้วก็ไปแกงกันเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ละลายแล้วพี่น้องที่เฮาที่แม่ดาวออกมาจาก ช่องฟิตเนาะนี่ละลายแล้วสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง ยังเป็นดอกเป็นดอกเพราะว่าแม่ดาลวกทั้งดอกเลยเบิดดอกเลยได้ใส่ นี่พี่น้อง แม่ดาลวกไว้วันนี้ก็สิไปผ่าผ่าแล้วก็สิไปแกงเนาะพี่น้อง เป็นดอกงามๆอยู่คือเก่าแหละพี่น้อง อันนี้เครื่อง เครื่องก็เตรียมพร้อมแล้วพี่น้องแม่ดาเตรียมไว้เรียบร้อยเห็ดที่แช่แข็งบัดนี้ก็ละลายแล้ว อันนี้เป็นพริก อันนี้เป็นหน่อไม้กระป๋องที่มันมี ใบยะนางมี ผักขานะพี่น้องผักชะอมเนาะ อันยะนางเป็นหน่อไม้ที่ที่แม่ดาสิเอาลงไปแกงร่วมกันอันนี้ก็เป็น ผักอีตูพี่น้อง ผักอีตูก็สิ เป็นแนวนี้เนาะใส่สองฟิตไว้มันก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง <laughs> ก็คือบ้านเฮาดอกอันนี้ก็สิเป็น ลูกโดดกับบวบฝรั่งใส่ ก็มี ผงชูรสเกลือน้ำปลาน้ำปลาร้า เฮาก็สิไปแกงกันเลยเนาะพี่น้องบัดนี้ อืมหม้อก็เดือดแล้วพี่น้อง แม่ดาก็สิใส่ พริกแกงลงไป อันอันนี้เป็นดำๆนี่เป็นมะขามเปียกพี่น้องแม่ดาตัดส้มจักหน่อยหนึ่งแม่ดาชอบกิน ตัดส้มแกงยามใดก็ตัดส้มนำล่ะพี่น้องแซ่บ เสร็จแล้วแม่ดาก็สิเอาเห็ดลงเลย ว่าหม้อเดือดแล้วเนาะเราก็สิเห็ดลงเร่งไฟจักหน่อยก่อนพี่น้อง อืม เอาเห็ดลงเลยเด้อพี่น้องนี่คือเห็ด เห็ดที่เราฟิตไว้เนี่ยเอาออกมาแล้วมันก็สดคือเก่าพี่น้องแซ่บคือเก่า ตอนนี้เห็ดบ่ออกแล้วเนาะก็สิได้กินในช่องฟิตแล้วพี่น้อง หลังจากนั้นแม่ดาก็สิใส่ หน่อไม้ลงไปตามกันเลยเด้อพี่น้องหน่อไม้กับน้ำยะนางหน่อไม้กระป๋อง กับผักขา เพิ่นเอารวมมาเลยนะพี่น้องโอ้ยหอมพี่น้องนี่ นี่แม่ดาก็สิปิดฝาไว้ ให้มันเดือดแล้วเราจะสิมาปรุงรสเนาะพี่น้องเนาะ อืมเดือดแล้วพี่น้อง นี่ โอ้ยหอมผักขา แม่ดาสิมาปรุงเลยเด้อพี่น้องแม่ดาสิใส่ รสดี ดังไปจักหน่อยเด้อพี่น้อง ใส่รสดีแล้วก็ น้ำปลาร้าลงไป อืม แล้วก็น้ำปลานิดหน่อย ผงชูรสจักหน่อย ผงชูรสใส่หน่อยแซ่บหน่อยคือเพิ่นว่าล่ะพี่น้อง ใส่หลายก็แซ่บหลาย ใส่เกลือจักหน่อย แค่นี้ล่ะพี่น้องแค่นี้ก็แซ่บคักแซ่บแน่แล้ว อืม อืม พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ยแกงยามใดก็แซ่บยามนั้นแม่จ้ะ วันนี้เห็ด เห็ดเห็ดประเทศเอ่อเห็ดประเทศเช็กที่แม่ไอดาอยู่นี่ มันบ่ออกอีกแล้วพี่น้องบ้านอื่นเพิ่นออกไปเห็นเพิ่นเก็บเนาะ อืมบ้านนี้บ่ออกอีกแล้ว เห็ดดำก็บ่ออกไปจอบเบิ่งมื้อนั้นได้เห็ดขอนมาหน่อยหนึ่งไปบ่ทันแก่ถิ่มพี่น้อง อืม นี่เห็ดขอนแม่ไอดาเอามาใส่นำ อืม แกงร่วมกันไปเห็ดขอนพี่น้องนี่นี่นี่ เห็ดขอน เห็ดขอนสนที่แม่ไอดาเก็บมื้อนั้น แล้วก็ดอกอ่อนๆมันเอาไว้ถ้ายำพี่น้องสิยำกิน อืม อืมเสร็จแล้วบัดนี้เราก็สิเอานี่ลงเลยพี่น้อง ลูกโดดกับต้นหอมแล้วก็บวบฝรั่งอืม หอมแล้วพี่น้อง หอมหอมหอม ผู้ลางคนเพิ่นชอบอั่นใส่ข้าวอิหยังเขาเอิ้นข้าวเบื่อเนาะข้าวเบื่อบ้านเราที่มันเป็น อิหยังเอิ้นจั่งใดบอกไอ้ดาแม่ไอด้าก็บอกบ่ถูก แม่ไอด้าบ่ชอบแม่ไอด้าชอบกินน้ำใสใสซดน้ำจั่งซี้พี่น้อง รออีกแป๊บหนึ่งแล้วจั่งสิใส่ผักอีตู่เนาะพี่น้องเนาะ อืมเรียบร้อยบัดนี้ ใส่ผักอีตู่ ผักอีตู่ลงไปเลยจ้า อืมบัดนี้เทิงเห็ดขอน สนเทิงเห็ดผึ้งหวาน เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้อง เอาถ้วยมาตักเอาเด้อจ้าพุ่นน่ะ แซ่บอีหลีพี่น้องแม่ไอด้าซิมแซ่บแรง ซิมเบิ่งอีกก่อน เอาเอาไม้ติดอยู่นี่ ซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง อืมพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเว้าเอาเดะพี่น้องแซ่บอีหลีมาเด้อพี่น้องเด้ออยากให้พี่น้องกินนำเด้น้องนี่ นี่เด้พี่น้องนี่แม่ไอด้าอยากให้พี่น้องซดนำ แซ่บ เรียบร้อยพี่น้องเตรียมตัวไป กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ เรียบร้อยพี่น้องแกงเห็ดนะลูกโดด สดจะค่ำได้พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อมา มาตักไปกิน คนละถ้วยละถ้วยเลยเด้อพี่น้องหลายเต็มหม้ออยู่แม่ไอด้าสิสดจะค่ำ ดอกใหญ่โพดเว้ย เอานี่ดอก สดจะค่ำกันได้อพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง อืมอีกคำ อืม ตอนนี้พี่น้องมันจะเป็นตาแซ่บดอกนี้ อืม อืม แซ่บๆพี่น้อง ไปพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อจ้าแม่ไอด้าขออนุญาตกินข้าวกันเด้อ